ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตตังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา
ทีฆายุโก ภวะสายุ สุขี ที ฆายุโก ภวะอภิวา
สมาคมแม่บ้านมหาดไทย รองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่ๆน้องๆนะครับที่ มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็มีความเลื่อมใส ในบุญในกุศล มาร่วมในการที่จะอุปสมบท แล้วก็ อยู่ปฏิบัติ ตาม ข้อ กำหนดของสงฆ์ตามหลักของศาสนาพุทธเรา รวมถึงญาติพี่น้องที่ ได้มาร่วมอนุโมทนาแล้วก็ อนุญาตให้คนในครอบครัว ได้มาร่วมทำกิจกรรม ที่สำคัญยิ่ง
ครับลูก
เอามาดิพวกเรา
ตามเลยตามมาเลยท่านรองท่านรอง ท่านรองมาถึงได้มาต่อ
พ่อมาดิครับ
แม่บ้านแม่บ้านไปไหน
อ่าอ่าได้
ขออนุญาตนะครับขออนุโมทนา
สุขโน สุโห วันตวันวิจโย โห หิจยาสุขย สัพยานังนันทิวันตโนเอวัง